สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เราก็มา reaction เพลงของ
เพลง
BLACKPINK
Blackpink
ชื่อเพลงว่า
This Love
Kill This Love <laughs> Kill This Love
ขนาดนั้นเลยวะ
ก็ขนาดนั้นเพื่อน <laughs> สมการรอคอยไง BLACKPINK in your area
อ่ะ ดูดูดู
เออ สมการรอคอยปะ
สม สมมาก
อันนี้ BLACKPINK ก็มา comeback กลับมา comeback อีกครั้งนะครับ กับเพลง Kill This Love นะครับ ก็ผมเป็น fanboy นะครับแม่งบอกก่อนเป็น main ลิซ่านะครับ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูเลยปะ
ดูเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นดูเลยปะ
เอาเลย พร้อมละ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยลิซ่าลิซ่า
สีผมสวยมาก
BLACKPINK in your area โอเคโรเซ่เอ้ย
โอ้โห
โรเซ่เป็นราชินีมาก
ราชินีราชินีหงส์ปะ โอ้โห นั่งมันหงส์เลยอะ
หงดิ สีดำ สีขาวโคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยหัวใจบ้างเมื่อกี้
อุ้ยลิซ่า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 โคตรสวยอ่ะ
เท่อะ
อยู่ในขนมเนาะขนม โอ้โหแต่ไม่อยากกินไม่อยากกิน
อุ้ ย ถีบขนมแล้ววะ
อูจีซู
มีน้ำปะ
โคตร mermaid อ่ะ
หนักปะเนี่ยหัว
เออน่าจะหนักน่าจะหนักอยู่ เฮ้ยเราโคตรสวยอ่ะเฮ้ยเอ้ยโรเซ่โรเซ่ใส่ใส่ซิ่งใส่ซิ่ง
อะไรอ่ะ อือหือ
ไม่ร้องไห้เหรอ
เสียใจปะ
เออเอออันนี้อันนี้อันนี้ teaser teaser teaser
โอ้ โหโคตรคูลอ่ะ
โอ้ลอมปะปอมลอมปะปอมอ่ะ
อือหื อ
This love อ่ะ
ดำดำปะปาม
โหดูหุ่นดูหุ่นโอ
ตาสวยมา
้
ก
พิงค์ไหม
พิงมากอ่ะ
ลิซ่าโคตรสวยอ่ะเจนนี่ก็สวยมีความอันนี้ไงคือ
ผมสวยมาก
โอโรเซ่
มีใบ clover ด้วย
ใบอะไรอ่ะ
ใบ clover
อ๋อมันคืออะไรนะ
ใบความรักสักอย่าง
อืม จีซูโคตรสวยเลย หน้าเขาดูเป็นแบบนักแสดงเกาหลีเนาะ
น่ารักมากอ่ะ
เอ้ยยอนเอ้ยยอน
เหมือนยอนเลย กงจักรของใจ
ใช่
<laughs>
เออ
อืม
ท่อนนี้ติดหูมาก ลอมปะปอมลอมปะปอม
ลอมปะปอม
นะ
มีรอเรือได้ปะรอมปะปอม <laughs> รอรอรอมปะปอมรอม
กรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้ลิซ่า
อืมคนนี้ใครอ่ะ
ผมอ่ะ ไหน
เมื่อกี้อุ้ยลิซ่าเมื่อกี้สวย้มาก
โอ สวยอ่ะ
เมื่อกี้น่ารักมาก
สีคลิปโคตรสวย เฮ้ยเจนนี่เจนนี่เจนนี่หน้าม้า
อืม
เต้นพร้อมกันมาก
ผมลิซ่าคือฟิลเลย
เออ จบแล้วเหรอ
จบแล้ว ไวมาก
เฮ้ยจบไวไปป่ะ เฮ้ยไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
ใช่ อยากดูอีก
เออ
จบไวไปอ่ะ
เฮ้ยสามเนี่ยสามนาทีสิบสามนาทีสิบสามวิเองอ่ะ
อ๋อสามนาทีเอง
โอ้โห
ไม่สามนาทีก็ไวไปนะพูดถึงอ่ะใช่ปะ
อืม ถือว่าสมการรอคอยมากๆอ่ะ
ใช่
เรารอมาตั้งเก้าเก้าเดือนนะ
เฮ้ยแต่ เอ็มวีดีมาก รอมานานมาก
แต่แบบมีมีมีความเป็นกลิ่นอายของ วาย จี เนาะ แบบเป็นสีที่แบบ สีมีความเป็น pink black อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอะไรแปลกใหม่เยอะนะแปลกใหม่
อืม ว าย จี เขาจะเป็นแนวแบบ fierce fierce ไง
อืม
อืม แล้วไอไอไอท่อนนั้นอะชอบท่อนนั้นอะ ลอมปะปอมลอมปะปอม
ลองมาปลอมลอมก็ติดหูอยู่นะเพลงเนี้ย
ติดหูนะติดหู
ท่อนเนี้ย ใช่ปะลองมาปลอมลองมาปลอม
ไอแบบนี้ด้วย This kill this love
นี่มันเต้นยังไง นะ ลอง
เนี่ย ลอมปะปอม ลอมปะปอมลอมปะปอม
อันอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้อะไร
อันนี้
มันกินข้าวอ่ะ มันกินข้าวแล้วแหละ
<laughs> กำลังกำลังแบบเนี้ย
อันนี้กินข้าวแล้ว
เอ้ยชอบอะชอบอะ คือสวยทั้งสวยทั้งสี่คนเลยอะ หุ่นดีมาก
อืม
เหมือน
ลิซ่าลิซ่าสวยสุดแล้วอะ
เหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่ได้ไม่ได้กินอะไรอะ
ไม่ไม่ได้กินอะไรคือ
ฮะก็
ไม่ไม่ได้กินอะไรคือ
กินกินน้ำอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ไม่แต่แต่หุ่นเขาแบบ
แต่ชุดแต่ชุดคูลมากอะชุดสีดำอะ
S เออมีความเป็นชาแนลอะ
เออ
ชาแนลคือเขาเขาเข้าชาแนลทั้งตัวเลยอะ
คูลแบบแต่แต่แบบ แบบเซ็กซี่นะเซ็กซี่อะชุดอะสีดำเออ
เออเซ็กซี่มากลิซ่าแบบผมฟ้าแบบอืม
มีความเปิดมาอยู่บนอยู่บนอยู่บนหงส์อะ
ช็อตช็อต ช็อตแบบจิก
ใช่ป่ะอยู่บนหงส์อะ
หงหง black หงขาว
หงส์ดูเหมือนสูงมากเลยนะถ้าเกิดอยู่
สูงเลย
ใช่ป่ะ
เนาะ สวยมากแล้วจีซูสวยมากโรเซ่แบบ ต้องบอกว่าโอ้โห
สุดๆสมการรอคอยจริง
ต้องอ้าปากอ้าปากค้างอ่ะ อันนี้เราเราดูตอนเขาเขาปล่อยมาพอดีนะครับ
ๆใช
ก็เป็นการดูครั้งแรกด้วย
่ ครั้งแรก
อืม ให้เท่าไหร่ครับ
สิบเต็มสิบเลยครับ
ผมให้พันกะโหลก <laughs> ชอบมากครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะฝาก Instagram กับ Facebook ด้วยนะครับใครที่อยากให้ใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
ครับฝากไว้ด้วยครับ
เราก็เดี๋ยวอยากให้ reaction อะไรอยากให้พาไปเที่ยวทำ vlog อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณคร
บ๊ายบา
ับ
ย
ลืมบอกนะครับ ชื่อชื่อ YokGawin นะครับ <laughs> หยกดีมนะครับ
ดีมนะครับ ดีมี่ครับ ครับ